ข้อห้ามที่พึงรู้ก่อนทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ข้อห้ามตามกฎหมายเลือกตั้ง ทำแล้วมีโทษ ความผิดของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง กรณีผู้ซื้อสิทธิ์ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปี กรณีผู้ขายเสียง ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 10 ปี ห้ามโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ ก่อนวันเลือกตั้งสสตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ห้ามรณรงค์ให้ออกเสียงประชามติอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่มาใช้สิทธิ์ออกเสียง ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ห้ามขาย จำหน่าย จ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิด ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 หากพบเห็นการจัดเตรียมเงินเพื่อจะซื้อเสียง มีความผิดตามกฎหมาย หากพบเบาะแสให้รีบแจ้งกกต.อาจได้รับเงินรางวัลถึง 1 ล้านบาท ทั้งนี้ขอให้ประชาชนร่วมกันสอดส่องดูแล และเป็นหูเป็นตา หากพบเห็นการทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียง หรือกระทำผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง แจ้งเบาะแสได้ทางแอปพลิเคชันตาสับปะรด แอปพลิเคชัน Smart Vote สายด่วน 1444 หรือติดต่อโดยตรงที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูล เกาะติดเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ 69 โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 6